ปิดท้ายทริปนั่งรถพบเวียดนามในวันที่ 3 ที่จัตุรัสบาดิง เมืองฮานอยประเทศเวียดนามค่ะ สถานที่ซึ่งประธานาธิบดีโฮจิมินห์อ่านคำประกาศอิสรภาพของเวียดนามจากฝรั่งเศส ถัดมาคือสุสานโฮจิมินห์ และทำเนียบประธานาธิบดีสีเหลือง ที่วันนี้ใช้เป็นพื้นที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง โฮจิมินห์หรือลุงโฮ หรือจะเป็นบัคโฮที่คนเวียดนามเรียกกัน เป็นบุคคลที่รักของคนทั้งประเทศ เพราะลุงโฮได้อุทิศทั้งชีวิต เพื่อให้คนเวียดนามได้รับอิสรภาพ และไม่ใช่เพียงเพื่อความเสียสละ เพื่อส่วนรวมของลุงโฮที่เราได้เรียนรู้จากการมาเยือนที่นี่เรายังได้เรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตอย่างสมถะ ดูได้จากบริเวณบ้านของลุงโฮค่ะ
ตอนนี้ดิฉันก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านพักแล้วก็ห้องทำงานของลุงโฮนะคะ ตรงนี้ค่ะมีอยู่ทั้งหมด 3 ห้องค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเรียบง่ายในการใช้ชีวิตของลุงโฮนะคะ อย่างเช่นห้องนอนค่ะ ลุงโฮจะไม่นอนบนฟูกนะคะ ก็จะนอนเพียงบนเสื่อเท่านั้นค่ะ
บ้านของลุงโฮนั้นสร้างด้วยไม้หลังเล็กๆ ใช้เป็นที่อยู่อาศัยตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1958 จนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย ในสมัยนั้นลุงโฮจะใช้ใต้ถุนบ้านเป็นสถานที่ประชุมเพื่อวางแผนการรบในสงครามเวียดนามค่ะ
ความรักของคนเวียดนามกับลุงโฮนะครับ คือลุงโฮ เรียกว่าบักโฮเนี่ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็เรียกว่าบักโฮหมดเลยนะครับ แล้วในบ้านของคนเวียดนามนะครับ คนรวยหรือคนโจรนะ จะมีรูปปั้นรูปหล่อของลุงโฮอยู่ในบ้านหมดเลยนะครับ คือพูดถึงความรัก แล้วการนับถืออย่างสูงมากนะครับ คือลุงโฮนี่คือเป็นคน หาทางกู้ชาติรักชาตินะครับ ตลอดในชีวิตของลุงโฮ 79 ปีนี้นะลุงโฮก็มอบให้ประเทศเวียดนามหมดเลย ไม่มีเมียไม่มีลูกนะครับ
สุดท้ายปลายทางของนั่งรถพบเวียดนามอยู่ที่การสักการะเจดีย์เสาเดียว วัดแห่งความรักอายุเกือบ 1,000 ปี สร้างขึ้นกลางสระบัวรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ภายในศาลานั้นประดิษฐานรูปเจ้าแม่กวนอิม ปางสิบกร เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในฮานอย สิ้นสุดการเดินทางท่องเที่ยวสถานที่สำคัญในเวียดนาม ที่ใช้การเดินทางโดยรถยนต์จากประเทศไทย เพื่อสัมผัสกับวิถีชีวิตริมทางจากไทยสู่ประเทศเพื่อนบ้าน
ที่เราทำเส้นทางเชื่อมโยงแผ่นดินเนี่ยนะคะ 3-4 ประเทศโดยทางรถเนี่ยเราอยากให้ ทัศนคติในการท่องเที่ยวเปลี่ยนไปนิดนึงบางคนบางท่านคิดว่าการเดินทางโดยเครื่องเนี่ยจะสะดวกสบายแต่ท่านอาจจะตก ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น unseen นะคะแล้วก็มันเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจมากๆอย่างที่ผ่านมา
การเดินทางนั่งรถพบเวียดนามจึงเป็นความรู้สึกที่ unseen ทำให้ทุกคนมีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวของผู้ร่วมทางโดยไม่รู้สึกว่าระยะทางหรือสุขภาพนั้นจะเป็นอุปสรรคของทุกย่างก้าวที่พร้อมจะเรียนรู้โลกกว้างแบบไม่รู้จบค่ะ ก่อนตุลยศิลป์ถ่ายภาพกัลยาวีวาวคล้ายหงส์ TNN24 รายงาน